มันจะเป็นของที่เรา happy มาก enjoy มาก เล็งมาตั้งแต่ runway นะครับ เห็นเขาเดิน runway ปุ๊บ เราก็มองเลยว่าเราจะต้องได้สิ่งนี้มา เราอยากได้มันมากๆเลย จนกระทั่งมันมาขายที่ช็อป ก็ไปวันแรกเลยไปดูเลย แต่ไม่มีปัญญาซื้อตอนนั้นแพงมากนะครับ แต่วันนี้เราก็ได้มาในราคาที่ดีมากๆเลย เราก็เลยรีบออกมาให้เพื่อนดูกันนะครับ เพราะว่ามันดีมากจริงๆนะ อยากจะแชร์กับแบรนด์โปรดสุดรักของผมนะครับ นี่เลย Balenciaga นะครับ <laughs> เป็น shoulder bag รุ่นใหม่จาก Balenciaga นะครับ Raver Medium Shoulder Bag ให้เราง่ายๆไหม มันคือกระเป๋า belt bag เนี่ย มันคือ belt bag Balenciaga เลย แล้วทำหูอย่างนี้ นี่ แล้วก็ใส่สายโซ่ จบแล้วนะครับ มันคืออันนี้เลย จริงๆจะตั้งชื่อว่า belt bag ที่เป็น shoulder bag อย่างเงี้ยก็ได้ จบแล้วอะทำไงดีอะแต่ว่ามันก็คือความ Balenciaga ไง ที่เรารักไง ไอความอย่างเงี้ย ความแบบกวนนะ เออ มันไม่ได้กวนแค่นี้นะ มันมีมากกว่านี้อีก อืม เดี๋ยวขอบอกราคาค่าตัวก่อน ราคาช็อปไทยเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นิดๆอะ เออจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อช็อปไทยไง เพราะว่าซื้อราคาช็อปไทยไม่ไหวจริงๆอืม ซึ่งไอราคา ห้าหมื่น กว่าเนี่ยมันน่าสงสัยมากๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทั้งหมดที่อยู่เห็นด้านนอกเนี่ย มันคือผ้าหมดเลย มันคือผ้า Nylon ทั้งใบ มันคือ belt bag ที่เป็นผ้าทั้งใบ แล้วมีโซ่ แล้วมีสายอันเนี้ย shoulder strap เนี่ยที่เป็น silver อยู่อันเดียว แต่ขาย ห้าหมื่นห้าพัน สงสัยไหม สงสัยมากๆ ผมก็แบบ ฮะ บ้าหรือเปล่า ขาย ห้าหมื่น กว่าบาท กระเป๋า belt bag เนี่ยนะ ไอกระเป๋า shoulder bag ที่เป็นผ้าเนี่ยนะ เขากวน เขาคือ Balenciaga อ่ะ เปิดมาเลย คนบ้าอะไรนะครับ ข้างใน ข้างนอกเป็นผ้านะ แต่ข้างในคือเป็นหนังทั้งหมด บุ lining ข้างในเป็นหนัง lambskin ทั้งหมดเลย ข้างนอกใช้ไม่ต้องระวังนะ แต่ต้องระวังข้างใน เพราะข้างในเป็นหนัง อีบ้า บ้าบอมาก ทีนี้เขาก็มีช่องด้านหน้าให้ด้วยนะ ตามสไตล์ belt bag เปิดออกมา ปึ๊บ ข้างในก็บุเป็นหนังอีกเหมือนกัน ตัวข้างหน้าก็จะมี patch ที่เป็นโลโก้ Balenciaga แบบนี้นะครับ ตัวตัวหูเนี่ย ผมเข้าใจว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติก เพราะว่าถ้ามันเป็นโลหะเนี่ย เวลามันเสียดสีกับไอตัวคล้องที่เป็น silver เนี่ย มันน่าจะเจ๊งกระบงไปแหละ แต่เนี่ย เอาไปสะพายมาแล้วยังไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัว shoulder อันนี้นะครับ ก็จะเป็น silver เอ silver ตามสไตล์เขาเลย ซึ่งสามารถถอดออกมาได้นะครับ ซิปก็รูดง่ายปึ๊บป๊าปึ๊บป๊าพิสุทธิ์ตามสไตล์ Balenciaga นะครับ หัวซิปก็อ่ะมี สลักว่า Balenciaga อย่างนี้เหมือนกัน มีช่องหลังอีกช่องหนึ่งอันนี้เอาเอาไว้ใส่ของแบบเร็วๆ อันนี้ผมเอามาใส่มือถือนะครับ อันนี้จะไม่บุ อันนี้จะเป็นผ้าปกติ นะครับ ความเป็น shoulder bag ที่ทำมาจาก belt bag มันก็เลยจะจุของมากๆเลยอ่ะถ้าเทียบกับตัวนะเนี่ยดูดิ ใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าหน้ามาก เพราะฉะนั้นเรื่องของการใส่ของเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ เนี่ยแหกได้แบบสุดๆ จะแบบกระเป๋าตังค์ คือไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วว่าใส่อะไรได้บ้าง เพราะมันใส่ได้แบบใส่ได้ตามใจเลย อยากจะยัด power bank อะไรอ่ะ กุญแจบ้านกุญแจรถ หูฟังอะไรก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ได้หมด แล้วจะมีช่องด้านหน้าอันนี้ที่รู้สึกว่ามันจะแบบล้วงยากนิดนึงเผื่อแบบว่าเราอยากจะใส่ของที่มันสำคัญนะ อย่างเช่นพวกแบบ อ่าอะไรอ่ะกุญแจรถพาสปอร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็มาใส่ช่องด้านหน้าเอา พวกตังค์พวกเงินสดอะไรเงี้ยอ่ะก็ใส่ข้างหน้านะครับ จุของมากเรื่อง คือไม่ต้องกลัวเลยเรื่องกระเป๋าของ Balenciaga ไม่ว่าจะใบไหนทำออกมา คือ ถึงแม้ว่าจะมีดีไซน์ประหลาดแปลกๆนะ แต่มันให้ความเป็นกระเป๋าแบบสุดๆ เออ ซื้อมาเป็นกระเป๋าก็ใช้เป็นกระเป๋าได้แบบเต็มที่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ด้านหลัง ขนาดมันจะมันจะพอดีกับมือถือเลยเนี่ยอันเนี้ย ผมก็ใส่พวก มือถืออยู่แล้วนะ iPhone Pro Max ใส่ได้ ก็คือเวลาเราเอาแนบตัวอย่างเงี้ย ของที่มันสำคัญเช่นมือถือมันก็อยู่ติดตัวเราไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับ จบแล้วการใช้งานมันคือ Balenciaga ซิปก็โคตรดีดูดิ ฟังเสียงปั๊บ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  perfect ทีนี้เรื่องของการ styling ที่เราอวดนักอวดหนาว่า มันเป็น ความ enjoy มาก ๆ กับการใช้กระเป๋าใบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะ อ่ะ ที่เขาให้มาคือมันเป็นตัว สายโซ่ที่เป็น shoulder ใช่ไหม คล้องเฟิร์ฟ ความ silver สาย silver มันก็จะให้ความเท่เวลาเราแต่งเรียบๆ all black เด่นเลย เด่นตรงสายเลยถึงแม้ว่าเวลาหนีบเราจะไม่รู้ว่ามันคือกระเป๋าอะไรนะครับ แต่ว่าโซ่เนี่ยทำให้ทำให้รู้ว่ามันคือ Balenciaga นะจ๊ะอ่าแต่ถ้าเราแบบเอ๊ะอยากจะโชว์หน่อยแล้วก็ฟึบดึงมาอย่างนี้ นะเท่ๆแล้วอย่างที่บอกข้างนอกมันเป็นผ้าเนาะก็ไม่ต้องกลัวแบบเสียดสีดูดสีอะไรสบายมาก enjoy ไม่ต้องกลัวเลย ทีนี้ ไอ้เราเนี่ยเวลาซื้อกระเป๋ามาแล้วก็ชอบอะไรที่มัน adaptation อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย ลองหามาอีกสองโจทย์นะ ผมหาสายที่เป็น สายหนังแบบนี้อีกอีกเส้นหนึ่งนะ เอามาใส่ แต่ว่าพอเราใส่อย่างเงี้ยอีตรงเนี้ยมันก็จะรุงรังใช่ไหม แก้ได้ ผมมาคล้องกับตัว ที่เป็น ซิปด้านหน้าแบบนี้ แล้วมันก็จะกลายเป็น cross body แบบนี้ได้เลยนะ แล้วเรายังสามารถเก็บโซ่อันเนี้ยไว้ให้มันเป็นของตกแต่งได้ด้วย แล้วมันยังเป็นฟังก์ชันได้ด้วยคือเนี่ยช่วยในการล็อกไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเปิดปิดข้างหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาปิดก็นี่เลยสวยงามเห็นปะเวลา cross ก็แบบเฮ้ยมีโซ่เป็นเครื่องประดับตกแต่งอย่างนี้ แล้วก็สามารถสะพายเป็น messenger อย่างนี้ได้เลยนะครับ เก๋ไหมนี่คือแบบที่สอง แล้วผมก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเราอยากให้กระเป๋าใบนี้มันดูเป็น cross body ที่แบบ so sport เลย สมมติว่าใส่กับลุคแบบว่า hoodie หรือว่าเสื้อผ้าแบบ sport sport อะไรเงี้ยอ่ะผมก็จะหาสายอีกแบบนึง อันนี้เป็นสายแบบ Nylon นะครับนี่จากอีกแบรนด์หนึ่งนี่เลย มันก็จะได้อีก feel หนึ่งเห็นปะให้ความแบบลุคลุยๆ outdoor ลุค sport sport เนี่ยกระเป๋าหนึ่งใบนะใช้งานก็ enjoy ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนี่แหละคือสาเหตุนะครับที่อยากจะได้มากๆตั้งแต่ตอน runway เนี้ยเราคิดเห็นภาพเลยว่า ถ้ากระเป๋าใบนี้เนี่ยได้มาฉันจะเอามาทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็แบบถูกต้องทุกอย่างถูกทุกข้อตามที่คิดไว้เลยนะ enjoy มาก ถ้าอยากได้ตัวนี้มีอยู่นะที่ช็อป จริงๆมีอยู่เวอร์ชันด้วยเป็นเวอร์ชันหนัง จริงๆอะอยากได้ lambskin ก็อยากได้กระเป๋าหนังแหละ แต่ไอ้ lambskin อะหูมันอะเอาออกไม่ได้ ก็เลยตัดโจทย์ได้ไปเลย เพราะรู้สึกว่าไม่ได้อยากได้กระเป๋า shoulder bag แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันก็เป็นทรงที่น่ารักดี แต่คิดว่าถ้าจะให้ซื้อมาแล้วสะพายเป็น shoulder ตลอดกาลอะไรเงี้ย ก็ก็รับไม่ได้อะไรเงี้ย เออเราชอบความแบบเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง adaptation styling มันสนุกมากจริงๆนะครับ แล้วแบบมันรู้สึกว่ามันใช้ได้ไปอีกเรื่อยๆยาวๆแล้วเราไม่เบื่อมันเออ อันนี้ก็คือเป็นความน่าสนใจแล้วก็ดีงามมากจริงของกระเป๋าใบนี้นะครับ ถ้าไอถ้าสนใจนะ ก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็เชิญที่ช็อปเลย ผมเชียร์แบบสุดใจเลย ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะดูเป็นกระเป๋าผ้ากองๆ แต่แบบแพงจังเลยวะ แต่เขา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 หรูจากภายในนะ อย่างที่ให้ดูกัน เขาก็มีความเป็นแบบ lambskin จากภายใน แต่ว่าไอ้ความที่หรูแบบหนังจากภายในเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าแบบ เอ๊ะ หรือว่าถ้าเราไปโดนฝนโดนอะไรแล้วอะเกิดมันซึมแล้วมันชื้นจากข้างในอย่างนี้ล่ะ อ่ะ ต้องทำยังไงแบบต้องรักษาแบบเว่อร์ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่จะต้องระวังกันนะครับ อาจจะต้องหาแบบตัวดูดซับความชื้นเหรอ เออ ไว้ข้างในกระเป๋าตลอดอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าหนังจากข้างในมันก็กลัวเป็นราเหมือนกันนะ อืม ครับผม ผมว่ามันคือสิ่งดีๆนะ อันนี้ ถ้าสนใจนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับที่ช็อป Balenciaga มีขายอยู่ตอนนี้ไปลองสะพายไปดูกันก่อนก็ได้ว่าโอ้ยชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนาะแล้วก็ ถ้าคลิปนี้นะดีไม่ดีหรือว่าอยากจะพูดคุยติชมกันเนี่ยก็เชิญได้ในคอมเมนต์เลยนะครับถ้าชอบก็อยากให้กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึง subscribe ให้ผมด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะจ๊ะนี่